เสียงโครมครามของรถเข็นผลไม้ล้อเหล็กบดเบียดกับพื้นคอนกรีตขรุขระในตลาดสดยามเช้ามืด ปลุกลุงมีให้ตื่นจากภวังค์ดวงตาปรือ ปล่อยพยายามปรับให้ชินกับแสงสลัวจากหลอดไฟนีออนที่แขวนระโยงระย่างตามโครงเหล็กของตลาด วันนี้ก็เหมือนทุกวันที่ผ่านมาเกือบสิบปีลุงมีตื่นตั้งแต่ใกล้โหก่อนฟ้าสาง เพื่อมาจับจองที่ตั้งแผงผลไม้เล็กของตนเองหาบเร่ที่สืบทอดมาจากภรรยาผู้ล่วงลับบัดนี้ เป็นเครื่องมือทำมาหากินเพียงชิ้นเดียว ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขากับแก้วหลานสาววัยสิบขวบ ลุงมีถอนหายใจเบา ความเหนื่อยล้าสะสมเกากินร่างกาย ชายชราวัยหกสิบห้าปี จนแทบจะยืนไม่ไหว แต่ภาพใบหน้าของแก้วที่หลับป่วยอยู่ในมุ้งเก่าที่บ้านเช่า ท้ายซอยก็เป็นดังน้ำทิพย์ให้ชโลมใจ เพื่อแก้วนะลูโกลุงมีพึมพำกับตัวเองพลางยกกระจาดผลไม้ลงจากรถเข็น อย่างระมัดระวังละมุดมะม่วงชมพู่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ แม้จะไม่ใช่ผลไม้เกรดเอจากห้างหรูแต่ก็สดใหม่ พอที่จะดึงดูดลูกค้าประจำได้บ้าง บรรยากาศในตลาดยังคงเงียบสงัด มีเพียงเสียงกวาดพื้นของภารโรง เสียงเคียงสับหมูจากร้านฝั่งตรงข้าม และเสียงพูดคุยแผ่วเบาของพ่อค้าแม่ขายที่เริ่มทยอยมา กลิ่นข้าวปลากลิ่นผักสด และกลิ่นกับข้าวที่ปรุงเสร็จใจใหม่ๆ เริ่มคละคลุ้งปะปนกันเป็นกลิ่นอายเฉพาะตัวของตลาดแห่งนี้ ตลาดที่เป็นทั้งบ้านและโลก ทั้งใบของลุงมี ขณะที่ลุงมีกำลังใช้ผ้าขี้ริ้วชุบน้ำเช็ดความสะอาดป้ายราคาที่ทำจากกระดาษแข็ง เสียงทุ้มห้าวอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไล่ลุงสบายดีนะ ลุงมีสะดุ้งเล็กน้อย รีบหันไปยกมือไหว้สวัสดีครับจ้า จ่าเฉย ตำรวจร่างอ้วนพุงพุยในเครื่องแบบสีกากีที่คับแน่ จนแทบปียืนเท้าสะเอวมองแผงผลไม้ของลุงมีด้วย ด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ใบหน้าแดงก่ำบ่งบอกถึงฤทธิ์สุราที่อาจจะยังค้างมาจากเมื่อคืน กลิ่นเหล้าผสมกับกลิ่นบุหรี่คละคลุ้งจนลุงมีต้องแอบกลั้นหายใจ ผลไม้สวยถอยทั้งนั้นเลยนะลุง วันนี้สงสัยจะขายดี จ่าเฉยพูดพลางหยิบมะม่วงลูกเครื่องขึ้นมาหมุนดู ลุงมีได้แต่ยิ้มแม่เย่ก็พอได้ครับจ้าแล้วแต่ลูกค้า เออดีแล้ว ช่วงนี้ผู้กำกับสั่งกวดขันเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยในตลาดเป็นพิเศษ ใครทำอะไรไม่ถูกต้อง กะกะขวางทาง โดนจับปรับไม่เลี่ยงนะลุง จ่าเฉยพูดเนินเสียง พลางตบพุงตัวเองเบา พวกเราตำรวจก็เหนื่อยหน่อย ต้องออกมาดูแลทุกวัน ลุงมีรีบพยักหน้ารับ ครับจ่า ผมเข้าใจครับ ผมก็พยายามไม่ให้เกะกะใครอยู่แล้ว ดีมากที่เข้าใจ จ่าเชยยิ้มมุมปาก ยังไงก็ช่วงนี้ผู้กำกับสั่งกวดขันเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยในตลาดเป็นพิเศษ ใครทำอะไรไม่ถูกต้องเกะกะขวางทางโดนจับปรับไม่เลี้ยงนะลุง จ่าเชยพูดเน้นเสียงพลางตบพุงตัวเองเบา พวกเราตำรวจก็เหนื่อยหน่อยต้องออกมาดูแลทุกวัน ลุงมีรีบพยักหน้ารับ ครับจ่า ผมเข้าใจครับ ดูแลพวกเราบ้างนะ ลุงนะ ถือว่าช่วยกันไป พวกเราจะได้มีกำลังใจทำงานให้พวกท่านสบายใจไงล่ะ คำพูดที่ฟังดูเหมือนห่วงใยแต่ลุงมีรู้ดีว่ามันคืออะไร ค่าดูแล ที่จ่าเชย และตำรวจบางคนในสน นี่เรียกเก็บจากพ่อค้าแม่ขายในตลาดเป็นประจำ ใครไม่จ่ายก็มักจะเจอปัญหายุ่มหยิมกวนใจไม่หยุดหย่อน ลุงมีเองก็เคยโดนมาบ้าง แต่ช่วงหลังเทงที่แก้วเริ่มโตขึ้นและค่าใช้จ่ายมากขึ้น เขาก็พยายามจะจ่ายให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ เออ คือช่วงนี้มันก็เงียบครับ จ้า ขายของไม่ค่อยดีเลย ลุงมีพูดเสียงอ่อยพยายามหาทางเลี่ยง สีหน้าของจ้าเชยเปลี่ยนไปทันที รอยยิ้มหายไป เหลือแต่ความขุ่นเคือง อ๋อ งั้นเหรอ ไม่เป็นไรลุงไม่ว่ากัน พูดจบก็วางมะม่วงลูกนั้นกระแทกลงบนกระจาดอย่างแรงจนผลไม้อื่นตีนช้ำไปบ้าง ก่อนจะเดินอาดหน้าจากไปทิ้ง ให้ลุงมีมองตามด้วยความโล่งอกระคนหวาดหวั่น เขารู้ดีว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ แน่ตลอดทั้งวันนั้น ลุงมีขายของด้วยความไม่สบายใจ สายตาคอยชำเลืองมองไปทางโรงพักที่อยู่ไม่ไกลจากตลาดนัก ทุกครั้งที่เห็นตำรวจเดินผ่าน เขาก็อดใจหายว่าไม่ได้กลัวว่าจ่าเฉยจะย้อนกลับมาหาเรื่องอีกป้า สมแม่ค้าขายผักแผงติดกัน สังเกตเห็นท่าทางของลุงมีก็อดถามไม่ได้ เป็นอะไรไปลุงมีหน้าซีทีนเหมือนไม่สบาย ลุงมีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเล่าเรื่องเมื่อเช้าให้ป้าสมนฟัง ป้าสมนฟังจบก็ถอนหายใจยาว เฮ้อ ไอ้จ่าเชยน่ะหรอ มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละลุง ใครขัดใจมันไม่ได้หรอก ยอมมามันไปเถอะลุง เรามันคนทำมาหากิน จะไปมีเรื่องมีเล่ากับพวกมันได้ยังไง แต่ปา ผมก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้แกแล้วนะ ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่พอกินอยู่แล้ว ไหนจะค่าเช่าบ้าน ค่าเทอมนางแก้วอีก ลุงมีพูดด้วยน้ำเสียงท้อแท้ ฉันเข้าใจลุง แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ ป้าสำระตบไหล่ลุงมีเบา ทนสิเอาหน่อยนะลุง เดี๋ยวอะไรมันก็คงดีขึ้นเอง คำพูดของป้าสมรไม่ได้ทำให้ลุงมีรู้สึกดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในความมืดมิดที่มองไม่เห็นทางออกแสงอาทิตย์ ยามบ่าย ที่เคยสาดส่องเข้ามาตลาดบัดนี้ ดูเหมือนจะมัวมนลงไปถนัดตาหลายวันต่อมา เหตุการณ์ที่ลุงมีหวาดกลัวก็เกิดขึ้นจริงจ่าเชย เริ่มกลั่นแกล้งเขาอย่างเห็นได้ชัด วันหนึ่งก็มาหาเรื่องว่าลุงมีตั้งแผงผลไม้ล้ำออกมานอกเส้นที่ขีดไว้ ทั้งที่ลุงมีก็ตั้งอยู่ที่เดิมมาเป็นปีแล้ว ขู่ว่าจะจับปรับถ้าไม่รีบแก้ไข ลุงมีต้องรีบขยับแผงเข้าไปจนแทบจะไม่ที่ยืน ทั้งที่แผงอื่นๆก็ตั้งล้ำออกมาเหมือนกัน แต่จ่าเชยกลับทำเป็นมองไม่เห็นอีกวันก็แกล้งเดินชนกระจาดผลไม้ของลุงมีจนตกกระจายเกลื่อนพื้น แล้วก็เดินจากไปเฉยๆเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งให้ลุงมีเก็บผลไม้ที่ช้ำและเปื้อนดินด้วยความเจ็บใจ การรีดไถก็หนักข้อขึ้นจากที่เคย คอผมก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้แกแล้วนะ ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่พอกินอยู่แล้ว ให้จะค่าเช่าบ้านค่าเทอมนางแก้วอีก ลุงมีพูดด้วยน้ำเสียงท้อแท้ ฉันเข้าใจลุง แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ เย่ป้าสมตบไหลลุงมีเบาเกาทนสิเอาหน่อยนะลุง เดี๋ยวอะไรได้มันก็คงดีขึ้นเอง ผลไม้กินฟรีวันละลูกสองลูก ตอนนี้จ่าเชยเริ่มสั่งให้ลุงมีเก็บผลไม้ที่ดีที่สุดใส่ถุง ให้บางวันก็มาขอเงินดื้ออ้างว่าเป็นค่าดูแลความปลอดภัย ลุงมีจำใจต้องให้ทุกครั้ง เพราะกลัวว่าถ้าขัดขืนจะโดนหนักกว่านี้ เขามองเห็นแววตาโหดเหี้ยม และไม่เกรงกลัวกฎหมายของจ่าเชยได้อย่างชัดเจน ความเครียดเริ่มส่งผลต่อสุขภาพของลุง มีข้าวกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายที่เคยแข็งแรงเริ่มซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด แก้วหลานสาวคนเดียวสังเกตเห็นความผิดปกติของตา แต่ลุงมีก็ไม่เคยเล่าความจริงให้ฟัง เพียงแต่บอกว่าไม่สบายเล็กน้อย แก้วได้ แต่คอยดูแลตาถาเท่าที่เด็กไอรีบบีบนวดให้บ้าง หาอยู่ยามาให้บ้าง ตาจ๋ากินข้าวหน่อยนะ เดี๋ยวจะไม่สบายไปกว่านี้ แก้วพูดพลางตักข้าวป้อนลุง มีที่นอนซ้ำอยู่บนเสื่อเก่าๆในห้องเช่าแคบๆ ลุงมีฝืนยิ้มให้หลาน ตาไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวก็หายแล้ว แก้วกินเยอะๆนะ จะได้โตไวเลยแต่ในใจของเขากลับหนักอึ้งไปด้วยความทุกข์ เขาจะทนสภาพแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนกัน วันหนึ่ง ขณะที่ลุงมีกำลังขายผลไม้อยู่ตามปกติจ่าเชยก็เดินอัดดาดเข้ามาพร้อมกับตำรวจหนุ่มอีกสองนาย ลุงมี วันนี้ขอทุเรียนสักสองลูกนะ ผู้กำกับอยากกินจ่าเชยสั่งโดยไม่มองหน้าลุงมีด้วยซ้ำ ลุงมีหน้าซีดเผือดทุเรียนเป็นผลไม้ราคาแพงที่สุดในร้านของเขา ถ้าให้ไปสองลูก วันนี้เขาแทบจะไม่ได้กำไรเลย เออ กินข้าวหน่อยนะ เดี๋ยวจะไม่สบายไปกว่านี้ แก้วพูดพลางตักข้าวป้อนลุงมีที่นอนซมอยู่บนเสื่อเก่าในห้องเช่าแคบแทบ ลุงมีฝืนยิ้มให้หลาน ตาไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวก็หายแล้ว แก้วกินเยอะๆนะ จะได้โตไว้ใกล้ แต่ในใจของเขากลับหนักอึ้งไปด้วยความทุกข์ เขาจะทนสภาพแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนกัน วันหนึ่ง ขณะที่ลุงมีกำลังขายผลไม้อยู่ตามปกติ จ่าเชยก็เดินอัดลาดเข้ามาพร้อมกับตำรวจหนุ่มอีกสองนาย ลุงมี วันนี้ขอทุเรียนสักสองลูกนะ ผู้กำกับอยากกิน คือวันนี้ทุเรียนยังไม่ค่อยสุกดีเลยครับ จ่าเอาอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ ลุงมีพยายามต่อรองฮ่า จ่าเชยตวาดเสียงดังจนคนในตลาดหันมามอง นี่ แกจะบอกว่าทุเรียนร้านแกมันห่วยแตกงั้นหรอ ถึงไม่กล้าให้ผู้กำกับกิน ไม่ใช่ครับจ้า คือ ลุงมีพยายามจะอธิบาย แต่จ่าเชยไม่ฟัง ไม่ต้องพูดมาก ฉันสั่งให้เอามาก็เอามา อย่าให้ต้องใช้อำนาจนะลุง จ่าเชยขู่พลางตบที่ซองปืนข้างเอวอย่างจงใจ ลุงมีตัวสั่นด้วยความกลัวและอับอาย เขาจำใจต้องเลือกทุเรียนหมอนทองลูกสวยสองลูกใส่ถุงให้จ่าเชยไป โดยไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว น้ำตาคลอเบ้า แต่ก็ต้องกั้นไว้ไม่ให้ไหลออกมาต่อหน้าหลานสาวที่เพิ่งเดินมาถึงแผงพอดี <laughs> ตา เป็นอะไรหรือป่ะทำไมหน้าซีดจัง แก้วถามโดยความเป็นห่วง ลุงมีรีบปาดน้ำตาที่กำลังจะไหล เปล่าจ้ะลูก ฝุ่นมันเข้าตานะ เขาโกหกคำโตแต่แก้วก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเธอ จ้องมองไปยังร่างอ้วนของจ้าเชย ที่กำลังเดินหัวเราะร่ากับลูกน้องอีกสองคนที่ถือถุงทุเรียนอยู่ ลิบ แววตาของเด็กน้อยเต็มด้วยคำถามและความไม่เข้าใจคืนนั้น ลุงมีนอนไม่หลับทั้งคืน ภาพเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวความอับอายความโกรธ ความสิ้นหวังถาโถมเข้ามาจนแทบจะทนไม่ไหว เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหมาจนตรอกที่ไม่มีทางสู้ เขาจะทำอย่างไรดี ถ้าปล่อยไว้แบบนี้สักวันหนึ่งเขาคงไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความคิดที่จะหนีไปจากที่นี่ผุดขึ้นมาในหัว แต่แล้วเขาก็ส่ายหน้าไปมา จะหนีไปไหนได้ ในเมื่อเขามีแค่แก้วและแก้วก็ต้องไปโรงเรียน อีกทั้งการเริ่มต้นใหม่ในวัยขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องทน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ สักวันหนึ่งเขาคงไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความคิดที่จะหนีไปจากที่นี่ผุดขึ้นมาในหัว แต่แล้วเขาก็ส่ายหน้าไปมาจะหนีไปไหนได้ ในเมื่อเขามีแค่แก้ว และแก้วก็ต้องไปโรงเรียนต้องทนเพื่อแก้ว ลุงมีพึมพำกับตัวเองซ้ำมาเหมือนเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์แต่ในใจของเขากลับอ่อนล้าลงทุกทีเช้าวันรุ่งขึ้น ลุงมีไปตั้งแผงขายผลไม้ตามปกติ แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาพยายามหลบหน้าจ่าเชย เท่าที่จะทำได้ แต่ก็ไม่พ้นจ่าเชย ยังควรเวียนมาที่แผงของเขาทุกวัน บางวันก็มาขอเงิน บางวันก็มาเอาผลไม้ บางวันก็แค่มาพูดจาเย้ยเย้ทากทางให้เจ็บใจ เล่นความอดทนของลุง มีเริ่มจะถึงขีดสุด เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะระเบิดออกมา แต่ก็ต้องข่มใจไว้ เพราะกลัวว่าถ้าทำอะไรลงไปแก้วจะเดือดร้อนไปด้วยวันหนึ่ง ขณะที่ฝนกำลังตกพรำตลาดค่อนข้างเงียบเหงา เพราะลูกค้าไม่ค่อยมีจ่าเชยเดินเข้ามาที่แผงของลุง มีในสภาพที่เมา กว่าทุกวันใบหน้า กำดวงตาปรือปรอยแต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และอำมหิต ลุง มี วันนี้ วันนี้เอา เอาเหล้ามาให้ฉัน ขวดหนึ่งสิ จ่าเชยพูดเสียงยันคาง ผมไม่ได้ขายเหล้านี่ครับจ่า ลุงมีตอบเสียงเรียบพยายามข่มความกลัวไว้ ไม่ได้ขายก็ไปซื้อมาให้สิ ฉัน ฉันจะกินเหล้า จ่าเชยตวาดเสียงดัง ผมไม่มีเงินครับจ่า วันนี้ขายของไม่ได้เลย ลุงมีพยายามปฏิเสธ ไม่มีเงิน แกแกกล้าพูดว่าไม่มีเงินกับฉันน่ะหรอ จ่าเชยคำรามก่อนจะต้องเข้ามากระชากคอเสื้อของลุงมีอย่างแรง แกจะให้ดีๆ หรือจะให้ฉันต้องใช้กำลัง ลุงมีตัวสั่นเทาด้วยความกลัวสุดขีด เขามองไปยังดวงตาแดงก่ำของจ่าเชย เห็นแต่ความบ้าคลั่งและความกระหายในอำนาจ ปล่อยผมเถอะครับจ่า ผมไม่มีจริงๆ ไม่มี ก็ต้องมี จ่าเชยพูดจบก็ผลักลุงมีจนล้มค่ะมัมลงไปกับพื้น แล้วก็เริ่มรื้อค้นข้าวของบนแผงผลไม้ของลุง มีอย่างบ้าคลั่ง ผลไม้ตกกระจายเกลื่อนพื้น เละเทะไปหมด แก้วที่เพิ่งเลิกเรียน และกำลังจะมารับตากลับบ้าน เห็นเหตุการณ์เข้าพอดีก็ตกใจสุดขีด ตา อย่าทำอะไรตานะ แก้วร้องตะโกนพลางวิ่งเข้าไปหมายจะปกป้องลุงมีจ่าเชย หันมาเห็นแก้วก็แสยะยิ้ม อ๋อ มีหลานสาวสวยซะด้วยนะลุง พูดพลางจะเอื้อมมือไปจับแก้มของแก้ว อย่าแตะต้องหลานฉันนะ ลุงมีร้องเสียงลงความกลัวทั้งหมดที่เคยมีมลายหายไป สิ้นเหลือแต่ความโกรธและความต้องการที่จะปกป้องหลานสาวสุดชีวิต เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วผิดกับคนแก่แล้วคว้าไม้คานหาบที่ว่างอยู่ใกล้ที่ขึ้นมา หมายจะฟาดไปที่จ่าเชย จ่าเชยเห็นท่าไม่ดีก็ผงะไปเล็กน้อย แต่ด้วยความเมาและความหยิ่งในศักดิศรีจอมปลอมของตำรวจทำให้เขาไม่ยอมถอยอ้อ คิดจะสู้เหรอไอ้แก่ จ่าเชยคำรามก่อนจะพุ่งเข้าใส่ลุงมี เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันขึ้น ลุงมีที่แก่กว่าและเรี่ยวแรงน้อยกว่า ยอมเสียเปรียบ จ่าเชยแย่งไม้คานหาบไปจากมือลุงมีได้ แล้วก็เงื้อขึ้นสุดแขนหมายจะฟาดลงมาที่หัวของลุงมี หยุดนะ เสียงสะใจของแก้วตะโกนขึ้น พร้อมกับร่างเล็กที่วิ่งเข้ามาขวางระหว่างลุงมีกับจ้าเชย จ้าเชยชะงักไปครู่หนึ่ง แต่ด้วยความโมและความเมาทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม้คานหาบฟาดลงมาอย่างแรง แต่แทนที่จะโดนลุงมีกลับพลาดไปโดนแผงผลไม้ข้างๆจนพังคลืนลงมาเสียงดังโครมใหญ่ ผลไม้ที่เหลืออยู่ไม่กี่ลูกตกกระจายเกลื่อนพื้น พ่อค้าแม่ขายในตลาดที่เห็นเหตุการณ์เริ่มเข้ามามุงดู แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย เพราะกลัวอิทธิพลของจ้าเชย บางคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแอบถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ด้วยความระแวงจ้าเชย เมื่อเห็นคนเริ่มมุงมาก เข้าก็เริ่มได้สติ ประกอบกับมีเสียงรถสายตรวจของตำรวจอีกชุดหนึ่ง ซึ่งบังเอิญผ่านมาตรวจพื้นที่พอดี และไม่ค่อยถูกชะตากับจ้าเชยนัก แล่นเข้ามาจอดไกลๆเขาจึงรีบพละออกจากลุงมี แล้วก็ชี้หน้าด่าทอด้วยความอาฆาต วันนี้แกโชคดีไปนะไอ้แก่ เสียงสไลของแก้วตะโกนขึ้นพร้อมกับร่างเล็กๆ ที่วิ่งเข้ามาขวางระหว่างลุงมีกับจ่าเชย จ่าเชยชะงักไปครู่หนึ่ง แต่ด้วยความโมและความเมาทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม้คานหาบฟาดลงมาอย่างแรง แต่แทนที่จะโดนลุงมีกลับพลาดไปโดนแผงผลไม้ จนพังคลืนลงมาเสียงดังโครมใหญ่ ผลไม้ที่เหลืออยู่ไม่กี่ลูกตกกระจายเกลื่อนพื้น พ่อค้าแม่ขายในตลาดที่เห็นเหตุการณ์เริ่มเข้ามามุงดู แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย เพราะกลัวอิทธิพลของจ้าเชย แต่จำไว้ เรื่องนี้ยังไม่จบ พูดจบก็เดินอัตตะจากไป ทิ้งให้ลุงมีและแก้วยืนตัวสั่นอยู่ท่ามกลางความเสียหายและความตกตะลึงของผู้คน ป้าสำรีวิ่งเข้ามาประคองลุงมี ลุงมี เป็นยังไงบ้างไม่เจ็บตรงไหนนะ ลุงมีส่ายหน้าช้าๆแต่น้ำตาไหลอาบแก้ม ผมไม่เป็นไรป้า แต่แต่ร้านผม เขามองไปยังแผงผลไม้ที่พังยับเยินและผลไม้ที่เละเทะด้วยความสิ้นหวัง แก้วกอดลุงมีแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้น ตาจ้าหนูกลัว ลุงมีกอดหลานสาวไว้แนบอก พยายามปลอบโยนทั้งที่หัวใจของตัวเองก็แตกสลายไม่แพ้กัน ไม่เป็นไรนะลูก ตาอยู่นี่แล้ว ไม่เป็นไร คืนนั้นข่าวเรื่องจ่าเฉยอาละวาดที่ตลาด และทำร้ายลุงมีแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว คลิปวิดีโอที่ถูกแอบถ่ายไว้ถูกนำไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย โดยลูกหลานของแม่ค้าคนหนึ่งในตลาด เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็มีคนเข้ามาดูและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ตำหนิการกระทำที่ป่าเถื่อนของจ่าเฉย และเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างจริงจัง เช้าวันรุ่งขึ้นมีนักข่าวจากสำนักข่าวท้องถิ่นสองสามแห่งมาที่ตลาดเพื่อทำข่าวเรื่องนี้ พวกเขาสัมภาษณ์ลุงมีป้าสมรและพ่อค้าแม่ขายคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ ลุงมีเล่าความจริงทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ก็เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรจะเสียอีก แล้วแรงกดดันจากสังคมและสื่อมวลชนทำให้ผู้บังคับบัญชาของจ่าเฉยอยู่เฉย ไม่ได้มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยจ่าเฉยอย่างเร่งด่วน และให้ย้ายจ่าเฉยออกจากพื้นที่ไปช่วยราชการที่อื่นชั่วคราวเพื่อลดกระแสต่อต้าน แม้ว่าจ่าเฉยจะยังไม่ถูกลงโทษอย่างสาสม แต่สำหรับลุงมี่และคนในตลาดแล้ว นี่ก็ถือเป็นชัยชนะเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ที่เขาพวกเขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจที่เก็บสะสมมานานไม่เป็นไร คืนนั้นข่าวเรื่องจ่าเฉยอาละวาดที่ตลาดและทำร้ายลุงมีแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว คลิปวิดีโอที่ถูกแอบถ่ายไว้ถูกนำไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย โดยลูกหลานของแม่ค้าคนหนึ่งในตลาด เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็มีคนเข้ามาดูและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ตำหนิการกระทำที่ป่าเถื่อนของจ้าเฉย และเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างจริงจัง เช้าวันรุ่งขึ้นมีนักข่าวจากสำนักข่าวท้องถิ่นสองสามแห่งมาที่ตลาด เพื่อทำข่าวเรื่องนี้ พวกเขาสัมภาษณ์ลุงมีป้าสมรและพ่อค้าแม่ขายคนอื่นดินที่เห็นเหตุการณ์ ลุงมีเล่าความจริงทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ก็เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรจะเสียอีก และแรงกดดันจากสังคมและสื่อ มวลชนทำให้ผู้บังคับบัญชาของจ่าเฉยอยู่เฉยไม่ได้ มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยจ่าเฉยอย่างเร่งด่วน มีองค์กรเอกชนที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนติดต่อเข้ามาให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายกับลุงมี และมีผู้ใจบุญหลายคนร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือลุงมีและแก้วเป็นจำนวนหนึ่ง ลุงมีซ่อมแซมแผงผลไม้ของตนเอง จนกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เขาเริ่มกลับมาขายผลไม้อีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มจางๆบนหน้า แม้ในใจจะยังคงมีความหวาดหวั่นอยู่บ้าง แต่เขาก็รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น แก้วกลับมาร่าเริงเหมือนเดิม และคอยช่วยตาขายของหลังเลิกเรียนทุกวันเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลุงมีกำลังจัดผลไม้ขึ้นแผงป้าสมนก็เดินยิ้มแฉ่งเข้ามา ลุงมี เมื่อเช้า ฉันเห็นตำรวจคนใหม่มาแนะนำตัวที่ตลาดด้วยนะ ดูท่าทางใจดีกว่า ไอ้จ่าเฉยเยอะเลย ลุงมีเงยหน้าขึ้นมองป้าสมนแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมากระทบใบหน้าเหี่ยวย่นของเขาทำให้เห็นร่องรอยความเหนื่อยล้า และประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาอย่างโชกโชน แต่ในแววตาของเขากลับมีประกายของความหวังและความมุ่งมั่นที่ยังไม่มอดดับ ดีแล้วละป้า ลุงมีพูดเบา หวังว่าอะไรมันจะดีขึ้นนะ เขาก้มลงจัดผลไม้ต่อ กลิ่นหอมหวานของมะม่วงสุก และชมพู่ลอยมาเตะจมูก ตลาดเริ่มคึกคักขึ้น ผู้คนเดินขวักไขว่เสียงพูดคุยจอแจดังขึ้นรอบทิศทาง ลุงมีสูดลมหายใจเข้าลึก รู้สึกถึงชีวิตชีวาที่กลับคืนมาอีกครั้ง การต่อสู้ของเขายังไม่จบสิ้นและหนทางข้างหน้าก็ยังอีกยาวไกล แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพื่อแก้ว